ด่วนพี่น้องด่วนนะ
ด่วนเก็บเสื้อผ้าหนีเต็มถุงยางบักใหญ่
ด่วนอีกแล้วเหรอ
อันเพิ่นผู้ติดตามก่อนนะเนี่ย
ด่วนอันนี้คือการ
โอ้ยคือว่า
เอาแล้วเนาะ
อืม
ด่วนเด้อจ้า
เฮ้ย
ไม่แน่แล้วนะ
ด่วนเด้อจ้าจากบวกลบคูณหารเบิ่งแล้วพี่น้อง
ไม่แน่แล้วนะ
อืม
จากบวกลบคูณหารเบิ่งแล้วพี่น้องตะกี้นะความคิดว่าโอ้ยยันบ่เหลือบ่มีกำไรกำไรคอแต่ยันขาดทุน
จ้า
พัฒนาบาลไล่เบิ่งผัดเรืออยู่พี่น้องเพราะว่า
ได้อยู่กับบ่หลายดอกพี่น้องจ้าแต่ก็ยังใครที่บ่ลุบ
หมูเจซีน่ะ กินอาหารบ่เก่งเพิ่นประหยัดซอยหมู่เจ้า
อืม จ้า
ไอ้
มันประหยัดอาหารกับประหยัดอันยาบำรุง
ประหยัดยาบำรุงนี่มันก็กินน้อยแต่มันก็ได้น้ำหนักอยู่อย่างน้อยก็เนาะเฉลี่ยก็ได้ตัวละ100
อืม อืม
โอ้ยว่าไปมา
อยู่
อืม
มันก็ไปตามเรทเงิน
เพราะว่าหมูก็เอามามันก็บ่ซ้ำกันมันบ่เสมอเด้
อืมหมูชุดนี้เพิ่น
หมูมันตัวน้อยตัวใหญ่
บ่ซ้ำกันอีหลีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยของนี้มันบ่ได้เสมออะไรใดมัน
นี่ตัวนี้คอก
อืม
ห่างกัน
นี่งาม
โย
งามอยู่กับบ่อยากตัวน้อยตัวแม่นะมันบ่อยากเหลือ
คิดเบิ่งตอนอารมณ์แล้วโอ้
อืม
ก็ได้กำไรอยู่ประมาณ
7-8 พัน 7,000 ปลายพี่น้องเอ้ยขายกว่าเรือเฮา
7,000 ปลาย เลขกลม
ลุบอะนะ
คล้ายๆหมูเขาที่เลี้ยงพร้อมกันเขาผัดลูก
บาซอนก็ลุบกว่า 9,000 ปลายพุ่นพี่น้องบาซอนนั่น
เขา
เออ
9,000 ปลาย
อันนี้ยังว่ายังได้กำไรอยู่ถึงบ่หลายก็ยังได้
เนาะ
อืม
7,000 กับจักล้านเลย
จ้ะ 7,000 4 ล้าน 6
ได้4 ล้าน 6ผู้
อืม4 ล้าน 6
ไม่ได้จะขายหมูมาเป็นราคากันจะได้กำไรคือนั่นสิโอ้ย โห เขาไปเรียกกินหน่อยน้ำหนักหลายๆวิตามินเขาจะสีเสื้อดีเอาเท่านั้นของนี่เขาให้เขาก็บ่สี
<laughs> เออ เออ เออ
เอาเปลี่ยนอารมณ์ไปแบบหมูรูปคุณดูบันนี้
ก็ได้หน่อย มันสาหมูแล้วได้เป็นแสนเป็นหมื่น
แสน อืม
เป็นหมื่นกันยังไงเนาะ
อืมได้พี่น้องเอ้ย
อุ้ยกำไรกำไร
ป้าพี่น้องไปหาแต่ข่าวมากินซะก่อนพี่น้องเอ้ย
จ้า
เฮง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 คอกมีคนเฮงกว่าเก่า
อีโอกำลังแตงข่าวอยู่ ใส่อะไรบักแตงเนี่ย
เมนูตำแต่เช้าจ้าวันนี้ก็ได้นะคะ
จักเสียว จักเสียวหยังสิหมูกินมากระทันหันโพด
อืม
อืม
โอ้แต่นี่กับพอแห้งละอย่างนี้นะลา
ลาบซีน
บซีนจ้า
เฮ็ดเอง
เออ
บ่ได้ซื้อได้เฮ็ดเอง
อันนี้ก็คือหมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
จ้าเพิ่นก็ยังตำหมักแตงอีกอยู่นะพี่น้อง
แดง
โพดโพ
ตำแต่เช้าได้มื้อนะ
วันนี้กินตำแต่เช้าจ้า
นี่แหละจ้าสู่หมู่กิน
จ้า
ตอนเที่ยงกะจังว่ากันใหม่
นะคะ
ตอนนี้ก็คือตำแตงไปก่อนจ้ะ
จ้า
ตำแตงนะจ๊ะ
จ้า ตำแตงจ้า <laughs> เอ้ยลมกับบอยๆพี่น้องอย่าขึ้นสิบ่มีพ้นนี่แหละมื้อนี้น่ะ
เป็นตาแม่นางอย่างมือเกี่ยวเข่าแท้ได้ล่ะ
เป็นตาเกี่ยวข้าวแต่พี่น้องเกี่ยวแล้วแล้วก็พ้นมาหำคือเมื่อวานนี่
จะได้กับมามือแรงเขาเบิ่งนะสถานการณ์นะ
ตกคือแล้วก็ตกแล้วก็ตกอันบ่เบิดเดือนนี้
แม่น
แต่ก็จะตกเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะ ตอนนี้ก็ตำมะแตงไปก่อนจ้ะ
ตำมักแตงไปก่อนจ้ะ
อืม
สวัสดีเด้อพี่น้อง
จ้า ตำมะแตงพี่น้องยั่วๆจ้า
ชิมรสก่อน เพราะมันแซ่บเนาะ
ยังไงคะ
เบิ่งจากปลาแดกตวงจักหน่อย
ปลาแดกตวงตวงเตดังหินหิน
เตดังขนาด
จ้า นะคะทางนั้นก็นอนนะพี่น้องอินแม่นางนะขี่รถมาแล้วก็เหงานอน
แม่นบ่ ไผเป็นคือข่อยนะข่อยคือกันในเวลาขี่รถ
อืม
ยามเช้านี่แห้งโอ้ยง่วงนอนอะลิ
อันนี้ปัจเจมอยสมีอยู่
จังไดวะเฮ้ย มาซิมซอยแน่
มาจากขออนุญาตนิ้วนางทั้งหาเลยพี่น้อง
บ่พ่อหยัง โอกาสใช้ปลาแดกหลายอย่างหมูเข้ม
ถ้าอีกน้อยหนึงเฮ้ยปลาแดก
เนาะ พ่ออยู่บ่จานน้อยคน
อ๋อ นี่ โอ้ เจ้า
โอ้เงินโตบ่
เอาเลยโลดบอสมาจ้ะพี่น้องเวลาเสร็จสิ้นนะคะ วันนี้ก็มีตำแตงแล้วก็หมกหน่อไม้แล้วก็ลาบซีนนะจ๊ะ
ก็เอาหมกแตงน้ำ
ลาบซีนพี่น้องเอ้ย
ตำทั้งกินครับ
มาจ้ะพี่น้องกินข้าวเดียวจ้า
เฮ้ย
จ้า
ตามแต่เช้าเลยเฮ้ย โอ้ยนางสีไก่หมูกันเด้อ
มาพี่น้อง กินข้าวเช้าจ้า
สวัสดีทุกคนกินข้าวเช้าฝากท้องอยู่เฮ้ยโดยสี
จ้าสวัสดีจ้าโอ้ย
โอ้ยสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อมานั่งนะผู้ใหญ่นี่จ้าเขาแต่เป็นอะไรวะคนน้อย
อย่าใกล้ได้เด้อพี่น้องมันจะเห็นหลายคน
จ้า เออไก่นี่
เข้ามา
ตาใจน้ำกันเด้อเฮ้ยเอาไปติดต่อมากันนะ
วิจัยที่ฝ่ายเด้ปากกับเป็น
พักเนี่ยจ้า
สี
หลุดมาอีกเนี่ยคือไก่
ไก่ได้พี่น้องนะ
เอากระปู
ไก่โล
มันพ่อกันอยู่ว่านาง
อ๋อมันคือยังพอ
สีจ้า
ไปสิขึ้นหน้าโป๊กอะไร
เออ
เออโอเค มาเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ตัวใหญ่ก็เอียงขางเด้อหัวใหญ่นะ
พักไปเลย
เฮ้ยเมื่อกี้นี่กับข่อยแล้วยังก็มู
วันนี้ไม่มีอะไรมากมายค่ะกินข้าว เพื่อนๆมายกหมูซอยค่ะ
เรามาไม่ทันเรามานั่งดู
มุกเอาใหม่ก็มุกโมกได้
เขาโป๊ะโป๊ะเนี่ย
โอ้ยนอนกินกบ
อ๋อกินกบกบเอาขั้นมกมากิน
เมื่อกี้นี่มันสะดุ้งเลย เรียกว่ามันสะดุ้งเมื่อกี้นี่นั่น
เองก็ได้
อันนี้มัน
เฮ้ยกินเขาไม่ดี เออปิดตัวนี้นะ
ปลาก็เป็นยี่ไก่
ป่าไงมาเป็นไก่ ป่ากระมิ่งป่าในนี้นะ
มันไม่เป็นของเจ้าของเราไปยืนไกลนะ
ไปหาซื้อข้าวแปดมาจำ
ฉันบริกินลาบจีนมันนี่ตั้งแต่
นี้อย่างรอกฮะ
งานดอก
แม่นบ่
อย่างเราหักมาใจ
ก็
ก็ไปส่งเก่าหมู
เออก็ไปส่งอ่ะ
ดอกไม้นั่น
กินข้าวเก่าหมู
แต่ฉันบริซื้อซีนมากินเลย
เศร้านะ
เข้าใจบอก
ถ้ามุงกันได้100 โล 101 โล
หมูเราน่ะ
ตัวแม่ตัวแม่
ไอ้ขาดอะไร
เขามาลงนะลงไปเกี่ยวข่าวไปแล้วคือไป
ผู้ราชการเนาะ
ไปแอง
บ้านเรา
ขึ้นแล้ว มันก็คนตาย
เอาเขา
นี่นะกินโลกขาดนั้นไงเขาไม่
เหนียวแต่ว่าโดนล่มแป๊บเดียวก็ได้แข็ง
คือ
ข่าวประเทศเกียวประเทศกินเขาไม่เลยนะ
กินอันที่ล่อกินแกงหน่อไม้เลยประมาณดึกๆนะ แว่วๆอยู่ในท้อง
อย่างที่แบบ
กระเพาะเนี่ย
กิน
รับชิ้นแต่รับชิ้นละหลอดมันมีเท่านั้น
ว่าอัน
เรื่องการเอาขึ้นโต๊ะ
ที่ล่อนั่น ที่ล่อน่ะก็อยากที่อยู่แบบ
นี่มันคืออยากพิษบอกพี่รอ
ใส่คนเอาส่งก่อน
ทั้งกระเพาะขึ้นนะ
ปล่อยเข้า
ขึ้นนะมันกับเพชร
เป็นที่มูในส่วนกับมือ
อย่าได้พอไปกิน
พิษรถ
พวกปลาดุกนี่ที่รอกับพิษเนาะ
ที่แต่มันไปนั่งพูดเออมันเจ็บหัวเข่า
ซ้ำ15 วินาที15 1 นาทีเพิ่มก็ยังโลดเงียบ
เดี๋ยววุบไปเดี๋ยว
ที่นะแกะกินดูดู
เดี๋ยวโง่ก็กิน
น้องอยู่ในน้ำเลย
แล้วก็กินก็กิน
อะไร
เอาไปจับกินลูกอะไรก็ได้เขาก็กินบอกว่า
กินมันยังตายแล้ว
เดี๋ยวบอกนี่โง่ก็กินแล้วขาดออกมา
อ่ะทั้งแท้
เออ
กินปลาดงมันเข้า
เอาใส่บริเกียวหรือว่าเขาน่ะ ให้มันวิสาวันที่เจ้า
เกี่ยวมือ
น้ำแค้นปะน้ำแค้นปะ
มันจะแกน
มือมันที่เช้าดิ
รักข้าง
เก้าเก้า
มันแปดคนนั้น
อ่ะ
ลงแล้ว
ไม่มี
แปดมือ19เลือกแค้นปะ
แต่วันที่จะซองยังมีมากอีกคนที่
มาจ้าเพราะว่าพายุลูกใหม่กำลังมานะคะ
กูดอกกรอบ
อีกแล้ว
มือไหนก่อนเยี่ยม
ยังว่ายังไม่ทราบว่าคนน้ำมดมันนี่แต่วันที่จะ
มันเมิดอลีแน่พ้นเลย
ยังจะมาอีกอยู่
ยังอยู่
รูปใหม่
ที่นี่
รูปใหม่มา
เฮ้ยกินข้าวกับว่าอยากแซ่บพี่น้องตื่นเต้น
เมื่อวานนี้ตกท้องเธอเป็นยังไง
โหน้องมันก็จึ้งอยู่แต่ในบรรดาเห็นว่าเขาอยู่พี่นะ
ตอนที่โมงก็ตกห้า
ไป
ทำ6 โมงตก
ไปย้อนสีได้100 ล้านคือเขา
ง่ายนอนบ่ละ
ตอนนี้เขาอยากแก้ผาแรงห่อเพื่อนบ่จัก
เอาเนาะเฮ้ยเบิ่งฟังผู้ใดขายกับว่าลุบฟังผู้ใดขายกับลุบ
เอาก็จอนกับ6-9,000กับหมื่น
ของเจ๊ดอกไม้กัน3 ล้านปลายเขาบอก
ลูกนะ
3 ล้านปลายก็เท่าไหร่เฮ้ย6,000 ปลายเนาะ
จะมันเก่งเนาะ จะได้ดูดนุ่มอยู่
อย่ามาพ่อรักกันตรงนี้
อย่ามาพื้อไปยังมาพื้อแหละปิ้นลังแค่แงะใช่ เฮ้ย
อย่าจะบอกความจริงนะ
นั่งใส่กันเนาะอยู่ จกนี้มัน บ่จืดกิน
เจ้ากระจกให้แล้วดมเฮ้ย นี่
ยังบ่จืดกิน
ยังบ่จืดกิน
ผู้ได้รับตีนไก่บนลาน เบอร์
จืดกิน จกไม่จบ
เจ้าบ่ได้งานคือไม่เสียมาลาอย่าสิจกให้เขาดมนั่นให้เขาจือ
เฮ้ย เดี๋ยวเราไม่เที่ยวไม่ได้เจ้ายังนั่งห้องพุ่นข่อยยังว่าพี่ล้างใจซื่อ ข่อยยังได้กอดอยู่นะกอดได้ เฮ้ย กูขายหมูได้
มาเด้อมาเด้อจะบ่ได้เกี่ยวข้าวไว้ว่ามื้อนี้นะ
ฮือน่ะติ
คนตรงห้ามคน
อุ้ยมันสิท่านแห้งบ่ว่านในกระน้ำอีก
เขาตัดมันก็แห้งเลย
ตัดเกี่ยวบ่ให้นั่นเฮ้ยคนมันลงมา
แห้งอยู่ทั้งเท้าเจอทั้งเข้าบ่แห้ง
แห้งใจจักจ้าอยู่เลย
หมู่บ้าน
อยู่โรงงานเจ๊ข้ามมันจะมาเมื่อวานเนี่ย
หมู่บ้านบ้านนาค่ำเอ้ยบ้านนาค่ำบ้านนาหวาแห้งบ่
โอ้ยนี่มันว่าให้กระจกยิ้มอยู่
พ้นอันนี้มันเริ่มตั้งแต่อัน
นะพวก
หน้าไฮๆเลย นี่เริ่มหน้าไฮๆลงไป
ลุงเฮาหลังพาอันนี้ไปแล้วก็จ้างคนละแลนแต่
ลม บึ้นบึ้นมาก็จ้ามาน้ำลมโลด
จะอยู่ในใจก่อน
หมูอันเล่าหนึ่ง1,800แต่ว่าเฮ้ย เนาะ เดี๋ยวสิจองมาแบบ
ว่าเราขายกับพันแปดที่เขามาเอา เราบอกอีแขกอีแขกทำบอกว่า1,800
ลองหาย1,800อีกทีสิว่าเราอีกที
เราก็ตามแล้วมันก็อยู่1,800
1,800
ก็แก้มันเราบอกแก้แก้1,800เอา1,800แล้ว
ถ้าใจอยากจะจองหมูตัวแดงๆแล้วเฮ้ยอยากได้ออกนาน
ชาต้นแดง
บอกว่า
บอตัวนี้ก็สิเอา
มันได้ยักโต
11ตัวนี้นะ
11กับปุรีคอกนะปุรีเลย
11กับขั้นตัวนั้นเรือกับเป็น11อยู่ตัวมันเจ็บตีนกับสิเรืออยู่ดอกเนาะมันจะมันเช้ามันจะไม่ยากหรอก
มันทำก็ได้เนาะทำมัน
โอ้ยเจ็บ
ถ้าจะจอบหมูอัน มึงเข้าไปทำน่ะนะเฮ้ยในเตียงเงินไก่นะในเตียง เงินเทิงนะหมูกระจอกงามอะไรเนี่ย แม่มันงานมันยาวเนาะ
จะได้ลูกตอนไหนเอาไปกัน
เดี๋ยวไปท่านได้ที่ คันหมูแถวบ้านนั่น คันลงกับ2,000เบิดเดี๋ยวหมูหมกน่ะน้อยนะ2,000 2,000แต่คันงามคืออัน หมูเขาอันจอยชุมซอนนี่ใครเลยบ่หลังห้องอุตุตันอยู่ยังกินนมจุดๆอยู่
อืม
มันงาม แต่มันก็ หมกแล้วมันงามคือหมูมือต่อมือเรียกนั่นตุ้ย เป็นหลังห้องตั้งแต่อันตันอยู่
คุณจะเรียกเอาสีมันเลยบ่
ไม่
ที่ร้ายหันเลี้ยงอยู่น้องคนนี้น้อยก็เลี้ยงโลด
เออทำไมเพิ่นนะเฮ้ย
สบายได้บาทเรื่องเขา
เออมันไม่เทินมามาเทินนะเอ้ย
คันได้ทื่นนะตีนะออกพอดีเลย
เรื่องโทษสบายนะ
โอ้ย เฮ้ย
อืม
บาทละเจ็ดงุดนั่น
อืม
2 บาทก็เหลือ
ลองบาทกับอะไรพิธี
เดี๋ยวเขาให้ไหมได้ไหนให้ไหน
เดี๋ยวมันก็ขายเงิน
ให้กับแพงกว่าเก่า
บักนะ โพดบัก
อืม
เปิดประตูทางนั้นนะเมื่อเช้านี่
ปังบ่
จนบาดลง
แม่หมูทางอัน พาไปปั๊บวัดไปพาจนแบบมึนก็ ตอนมันห้อยก้นนะ
แล้วก็ยั่วมาหน่อยไปล้างขี้หมูซอย
น่ะ มันจะได้อ่านกี่โมงอีเบามันได้กี่กูข้าวมันเบา
ก็อ้อยมันแหล้ว
อิ่มดอกพี่น้องเอ้ย
เขาล่าง บองเธอน่ะคันแม่นนั่นได้เงินน่ะเนาะพากันไปสอนหน้าเทิงน่ะ
อืม
กินมะกล้วยล้างปากเด้อ
เฮ็ดไว้อยู่ข้างในเด้อแคมตัวนั้น
ของไผ่จะมาตัวนี้คืออิ่มครับ
แม่น
จังสิเอาเข่านั่น
กินน้องโตดอกมันจะอิ่ม
ตัวนี้มันอันนั้น
มันสิบ่รบกวนชาวบ้านอีกเนาะ
ได้สอนผักบุ้งมันจืด
ห้องน้ำมันผัดลงพุ่นเลยเด้
หมากง่ายอะไรเหรอ
กับได้เจอกับเลี้ยงโมเมนต์บ่ได้ยัง
เรียกตะกี้ตัวหนึ่งสองตัว เอายาก
อะไรได้หน้าใส่เงินตัวมีทางไป
อืม
มันลงทางเขา
ก็ลำบากเติบอยู่แล้วเนาะ มาลงไปเอา
ลำบากแล้ว
ที่แรกก็เป็นดินหน้าเธอบ่มันบ่
อืม
มันนั้น
ทางล่างนะบ่แม่น
หาเครื่องมัน คุณค่าลูกให้ท่าน
เดินเดินทางล่างน่ะบ่แม่นแต่ว่ายับไปทางนั้นน่ะแม่น
สิได้อยู่เด้อ
พอเขาน้อยนึง
ขอทาง
พออีกแล้วเนาะเฮ้ย
พอยาก
ได้เป็นตัวโตเขาเยอะเลยเขาเยอะว่า
รุ่นแม่มันเป็นยังดอกเอ้ย
ลูกๆคนบอก
แล้วรุ่นลูกรุ่นหลานคน
อืมยาก
สิมีปัญหาเนาะ
อืม
ส่วนร้ายได้สิมีมารุ่นลูกรุ่นหลานอีก มันสิมีปัญหากัน
กุญแจรถยังนี่กันแจ๊กกับไปในไทย
บ่คันที่ทางแล้วมันก็แล้ว เธอก็ต้องเปิดทางหลังเฮือนเธออยู่แล้ว
แม่พ่วงกับแจ้ตัวเองมันก็มีอยู่โลด
เพราะมันอัน
มีกุญแจโหลดเรา
มันใกล้มันบ่ทางหลังเฮือนเธอ
ทางไหน
ถูกต้อง เฮ้ยแค่นี้บอกเฮ้ย
เนี่ย
เออเนี่ยพอมันไกลกับอันเธอเลย
อืม
มันชิวของเขาหน่อยหนึ่ง
เอาเขาไม่หรอ
คันข่าวมันสิข่าวดังพี่
เอาแล้ว
ไปเกี่ยวข่าวรถเกี่ยวข่าวไปกัน
ไปหน้าคอย
ไปยังนอก
ไปเกี่ยวเขา
เจ้าไปเที่ยวรถเกี่ยวลงหมอ
เกี่ยวกับให้เข้าบ่ลายก็เขาว่าเอาไร
อืม
ของกอมนะ ข้าว2,000เดี๋ยวที่มาสอบนี่
ฮะ ขึ้นหาสอบ2,000
ที่มือนี่เขาคิดเป็นไรแล้ว
บ่ได้ว่าเป็นไรเป็นเรื่องข่าวมึงคอยบ่เอาแต่2,000มันจะถูกมาก
เมาอัน
เจ้าก็จะเกี่ยวและเจ้าก็บ่จะเกี่ยวแต่หยาดเป็นลูก
อืม
สมมติว่าเขาว่าจะไป2,000นี่เขาจะได้หาสอบอะไรใจเจ้าแล้ว บอกเขาก็บ่มาเขาก็บ่ได้อยากมาเกี่ยวเจ้าจะเกี่ยว
อยู่ตรงช้อนนั่นแหละมันเบ้านั่นแล้วจ้างมา1,100
นี่มันมีบ่ มันมีแบบ
เขาลงมือนี่เบอร์สี
ก่อนหน้านั้นก็อีนั่นอยู่แล้วมันอยู่ในไทยจ้ะ
เบอร์สี
มันมีอยู่
เขาลงมือนี่บ่
เอื้อยไปเลยจ้ะ
ไปสบาย
ขึ้นไปก็ไป
ดาว เออดาวไปจอบอ่ะ
12
ไปพี่น้องจ้าเนาะเสียได้ประจากพี่น้องเอ้ย มันนี่ก
สบายดีเด้อ
มาแต่เช้าแรงข่าวอยู่พี่น้องจ้ามายกหมูยกมาซอยเพิ่นนะพี่น้อง เสร็จแล้วก็ปลาเบิ่งกล่องส่องทีมงานของนางเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อนี้ก็มาตลอด
พี่พีก็บอกไป
เจซีกับเฮียโอเป็นขายหมูพี่น้อง
ได้กำไรแล้วได้กำไรจะมาจีละ
เนาะ ก็บุญอยู่พี่น้องก็ยังเหลือกำไร
จ้า
ตามคลิปหน้าแล้วกันพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยด้วยค่ะ